สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับฟ้าเนาะมื้อนี้ฟ้ามาหน้าเด้อทุกคน มื้อนี้ฟ้าสิมาหา ลงป่า กินปลา เป็ดหลายพี่น้องเอ้ยเป็ดไก่หลายแฮงเลยสิเอาให้เบิ่ง เบิ่งแน่ นี่แต่ตัวงามๆ
เหรอเฮ้อ ใช่ความหมายเฮ้อ
ไข่เป็ดบ่
บอกใครเขานี่แหละหมายคือ
อืม บรรยากาศเด้อพี่น้อง บ่มีมะม่วงบ่ อันนี้เถียง อืม ผัก อันนี้เถียงหน้าเด้อทุกคน บรรยากาศดีเนาะ สิแล้วหั่งไข่มาส้มนะ
บางหลังนั่นนี่ใช่อยู่บ่
จะอ่อนเด้ ฮะ เกอ ห้ามบ่เนี่ยนะ ฟาดน้ำสัง นี่คืออะไร
คือว่า
โอ้ยออกละ <laughs>
โอ้ไข่จะจาดแล้วบอนนะนะ
ไปได้ไหม
ตีน อันนั้นก็จะถึงพวก
ไปละ
เฮ้อันนั้นบ่
ดิ่งอยู่เนาะ
ปลาข้าวนี่นะบ่
เอาแล้วนะ อืม นี่ บอกกันมาก่อน
หลายหรือปลาขาว เอาอยู่บ่
เอาแล้วนะ
มันน้อยโพด
หึ เอารถนาฮะ
คือนั่นคือตัวนั้นนะ
<laughs> เอาไปเอามาเราไม่ได้กิน
เธอก็ปล่อยเธอก็ปล่อยผู้ชายมีได้
โอ้ย
ยัง
โอ้ตัวใหญ่
อ๋อปลาเข่งใหญ่แท้
ใส่ใส่ใส่
กูหยิบให้เลยนะ
บ่ไปอยู่ห้องไปอยู่ห้อง
<laughs>
ไปอยู่ห้อง
ปอ ใหญ่เนาะป่าธรรมชาติ
เอ๊ะเออ
เบิ่งเสือบ่เป็นตะมี่เนาะน้ำมันแบบใสๆ
เก็บให้หมด
อ๋อ
อ้าวเจ๊
ปักบ่
เอ๊ะ
จนขึ้น อืมเล็ดออกอะไรไป ยันว่าปลาดุกได้ แม่นบ่แม่นบ่
อ้าปีงพวก
อี ไปจับโยนขึ้นมา
ยัง
ใหญ่บ่
ปีงอะ
อืม ตึกเอาบาทเดียวก็เลยกินแล้วเนี่ยเสือเนาะ
นี่
น้ำเทื่อนั่นนะมั้ย โอ้ย
น่ะไฟพอนะ
อยู่ทำพี่
ยังดูจันทร์อยู่คุณ
อ๋อน่ะไฟน่ะบักใหญ่นึงน่ะ
อ๋ออยู่ทำผม
ป้า
กลางแห่วินนี่เหลือไล่เป็นยัง
เออ มีคิดลิ้นชุนนั้นแหละ
หลายอะไรนะป่าน้อยนะเนาะ
ป่าน้อยลาย
ป๊อดพี่น้องอื
ธรรมชาติ
โอ้โห
ม
ป่าขาว
อืม
โอ้พอดีแล้วแหละตัดหูนะ
คือแบบน้ำมันนะบ่เป็นตะป่าหลายนะ
มาพี่มาพี่
ปล่อยไปฮะ
บ่ได้ข้ามไปน้ำได้ติ
โอ้โห
ปล่อยไปฮะ
อย่านะบริป่าใหญ่เขายุ้มนะ
นี่คือปลา
อ๋อ
อันนี้ก็ปลาเลยเดี๋ยวนี้นั่น
มาแล้ว
ปลาขาว
หลายอะไรเนาะ แบบน้ำแบบตื้นๆใช่ไหมบ่เป็นตะมีหลาย
คือป่าแบบอยู่ด่านนะเนาะไอ้ชุดเนาะ
อืม
แบบนี้ได้ป่าอยู่ด่านปลาขาวไปนะ
ปลาธรรมชาติ
อืม
แซ่บจะได้ปลาปี
อืม
มันมัน
กลางหลายบ่ปลานี้นะ
ตัดหูครับ บ่ไร
อืม
ซีนแบบ หวานหวาน
ตัดหูซอยตัดหูซอย เนี่ยมันแดง
ก้อยเสิร์ฟไข่มาจม คั้นคั้นตัวแบบเอามาส้มมาเสิร์ฟนั่นนะ
อืม
อ่ะทีมใช่ครับบ่ อันนั้นใส่ปลาใหญ่บ่ <laughs> เดี๋ยวปลาเค็งใหญ่ตัวหนึ่ง
ตะขอเฮา
มันแล่นคืนมันเลยบ่จัก
ใช่
ป่านั่นนะ
วะ
ลงไปลัดไหมเหรอ
พี่น้อง คือไผ่ลงบลัดนะ
พระเจ้า ลงไปลัดป่าเว้น
มาบาดแหลกกับมานปีกเลยบ่เป็นตะมันอยู่ที่นี่แหละ เอามันบ่ได้ซ้ำบ่จัก เอาไม้นะแย่เฮาน่ะไอ้สุด
นี่เขาโลกกับมาถึง
ฮะมาเลยป๊าดตัวบักใหญ่หนึ่งอยู่นี่
ยังว่ายังว่าแต่นั้นนะ
อืม
อะไรติ <laughs> ไล่ป่าพี่น้อง ไล่มันออกแต่ถ้ามันมีเงือบหินให้นะ เดินนะไปเลย
เป็นถึงหน้ามั้ย
ฮะป๊าดไฟป่านะไปเลย ฮะ
อืมกระเหยียบกระดู
ป๊าด โอ้เต้
เดี๋ยวโทรให้
ไป
โอ้ยโอ้ย
เป็นคุณแง่นี่เด้อ
ป๊าดทุกคน ป๊าดจะไฟนะฮะตรงนี้เห็นบ่ อืม
โอ้โหกระดูก
ผมบอกเอาง่ายๆเลยปลาดุก
ป๊าดพี่น้อง
เงี้ยบ่ได้เลย มันขมังละ
ได้คนไหมนี่ด้วยจ้ะ
ตีจับไอ้ชุดละ
เอาแมวลง เอาลงไหม
ตีจับไอ้ชุดละทางขวาละ
เดี๋ยวทิมไม่ใช่เฮาได้เฮ้ย ฮะ
เอาอะไรตัวใหญ่ หามันออกขึ้นเลยยักษ์
อืม
ปืนเวียนกันแล้วมั้ง
โอกาสสูง
ไฟนะบาดบ่เรื่องเหล่า
ป่า เห็นไหม เอาตัวไหม
ป่าป่าน้อยบัวพร้าว
บ่มา
ใต้ตีนมันอ่ะ อุเลยโอ้บ่
มันแม้มันกลับคืนหมดแล้วบ่ฮาวานะ
โอ้ปี ลายแท้
มึงเนี่ย
โอ้ยมี ปีงหนึ่งเนาะลายแท้แบบบกล้า
ไอ้สี <laughs> ไอ้สุด
เดี๋ยวครับ
เอ๊ะบ่ได้ซ้ำติ ทั้งที่แบบว่าไฟนะ เป็นอะนะ มันกลับคืนเลยนะ นี่อย่างน้อยเราก็ได้ปลา ปลาขาวอยู่ด้วยทุกคน
เมื่อคืนนี้เนี่ยยืดพี่หอดขนองพี่เลยหัวทึ่งทึ่งอยู่
จะขามาเองยัง
แล้วมันดับ
ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ซ้ำปลาใหญ่ปลาคอกะ ไฟนะป๊าด แต่ว่าประเทศนี้นะมันไหลเอ้ยมันมันมันไหลมัน มันนั่น มันย้อนกลับนานมาเอาแห่ลงหลายเนาะ ว่าพี่ มาปองกิวทุกคน นี่ ตอนยังน้อย ตอนยังน้อยนะ ไป หามาอันนี้กินเลยทุกคนเอ้ย นี่ เอิ้นว่ามาปองกิว อันผลไม้ผลมาผลไม้บ้านนอกพี่น้อง แซ่บทุกคนได้เนี่ย โม โม คุยบ่นี่ เย็นบ่ ฮะ แจกแล้วล่ะบ่ วาย ตัวใหญ่ว่ะ กินต้มเอี่ยนเด้
กินบ่
กินนะเลยแซ่บกระดอก
จะต้มมื้อเช้านี่ยันว่ามีกิน
หันน่ะ นี่พี่น้องเอี่ยน บ่ได้กินตะหึงเลยแต่แบบอยากกินแบบอ่อมนะนะ ปลาไหล เขาเอิ้นว่าปลาไหล เห็นบ่ทุกคน
อีกแล้ว
จะได้จังมาเอา มันถืออัน
มันโบไลมันวะ
อันเขาเอิ้นว่าพี่เหลือเกาะอันนี้นะ เขาเอิ้นว่าพี่เหลือเกาะอันนี้นะ ถือจัน
ทางนั้นมันหนักกว่าเนาะ เอาเลย
ตัดเด้อ
ไม้โกน
คือเมียขึ้นมาพี่ป้ามาขึ้นไหล
เฮ้ย
โอ้
โอ้เฮ็ดอะไรมาดิ
ไม่ซะ เอามือซะรถ
โย่
สายตีได้ไหมยางบ่ได้ซะ
มันวืด มันวืดเลยนี่ เรียบร้อยเลยได้นี่
เบิ่งมาเบิ่ง
จัดการแม่สุด
จับไหม
จับห่างมันตี จับป่าจับห่างโอ้ฉันเพิ่งก็พอหรอ
มันตีมาเซยแล้วติ
โอ้
อืม
นี่ ปลาไหล ตัวน้อยก็เรียกว่าพอดี
ตัวน้อยบ้านใหญ่กว่านี้เลย
ได้จากสองสามตัวนี่ป๊อ
ได้มองกลางมันเนาะ คืนนั้น
บัตรละเลย เรียกไปนะไปกลางมัน
อืม
เห็นบ่เห็นบ่ป่า เห็นไหมบ่
ใช่
ป่าเห็นบ่
นี่ทุกคน
อยู่ใช่ปะ ทำมันยัง
นี่ มันใส่นั่นน่ะเลิกเลย มันเฮาเขาแหละตัวอยู่ทางฝั่งโลกโลกมาฮะ
ใจ จันอยู่ฮะ
เด็กเงินหินใหญ่ก็
อืม
ตัวใหญ่เนี่ยปลากระโต
ปลาเพื่อนนี่นะ
<laughs> โอ้ตีนก็ดี
มาพี่
ทอดตัวเดียววะ
จับเบิ่งก็เห็น
แพ้นะ โช
อันตรายนี่คือปี
โซ่ดูไอ้สุด
ผมไม่ย้านผิดไม่ได้ย้านหรอก
โซ่ดู อืม ปลาเพื่อนนี่นะ
ป้า
ปลาปาก หอยกับกี้ก็มี
คือปล่อยง่ายจะคืออยู่ นี่ซื้อน้องหอยมา หูใหญ่ปะ
อืม
หูไปไหน
อืม
โอ้ยยังลงหลาย
ฝนเห็นคุณพุ่งตะเก้าเนาะ
อืม อุ้ย
มายังไง
มาตองนั่นเลย
เฮ็ดเลย
จับอยู่สองตัว
ห่าน สอง <laughs> ทั้งสองคนเลย
ได้ยังไง แหละป่ามันเล่น
เขาจับอยู่สองตัว ไอ้พ่อมันจับได้แล้ว
ยัง
มันยานปิ่งกันมาแล้ว
ใช่คนแม่
มาจับได้ไหม มันจะออกมานะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวออกที ว่าเขาเงี้ยเดินไป
โอ้เลย โอ้ เก่งเลยมือก็ไหลน้ำก้นมันมันอ้อนออกเลย
เอามาพี่
โอ้ย ใครจะจ้าเดี๋ยวพี่ก็มีนี่ ปลาดุก ปลาดุกหนา
ตัวนี้อยู่เนาะ
นี่ประมาณนะ
อืมควางบาเดียวได้ลายตัวแล้วได้
อ่า
ลุกอีกแล้ว
หมานแท้วะ
จับแล้ว
นี่ สองตัว
มันคือเป็นบ้านไปนี่
เออมันจะกินว่าเป็ดนะ
โอ้แต่ว่า ขึ้นเลยหัวเนาะ
มีบ่เฮาบ่ เดียว เฮาก็บ่เฮาแฮ
โอ้ย ไป
วาด พี่น้อง
โอ้ย
ป่าเพื่อนนี่นะ
มันขึ้นระบบปลาข้ออยู่เนาะต่ำมือคือมันเป็นเนาะไม่เอาอ่ะ
ป่าป้า นี่ทุกคน ป่าให้ได้มา อ่ะ
เจ้าว่าปีเฮามันเลยเที่ยวก้น
เออ
อันนี้นะ
อืม
ปืน
เอากับของ เอามาคล้องแล้วเจ้ามาสูบเชียว
อยู่บ้านปะ
<laughs>
อ้าวหนาวกัน
ออนไลน์ถึงหนาวบ่
เถงกระซ้ำเหินเลยเนาะ
นอนเท้าบ่เป็ดไก่น่ะ
โอ้ปีนอยู่ไหนนี่จ้ะ
เอามาแล้ว
พอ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 
อืม ได้หลายเติมเนาะ
นั่นนี่พ่อแล้ว แต่เย่นะพอดีมาขังที่น้ำมือมันตัวนั้น
อืม แต่ว่าได้ใหญ่นะขอบป้ามันขึ้น
เออ
ได้บ่ได้ดูดบ่ได้ซ่า
ดีกินน้ำเลย
ใหญ่ มือมือฟ้าน้อยกว่าอีก
น้องลุ้มจะได้อีกก็ขอ
ไซส์อะไรมุดส้มมาน่ะ
อ๋อลืมไปเอาไม้มาเนี่ยมัน เลยลงเลยยำแห้งๆเอา
อู้เอามุดส้มเสื้อให้มันกัด
ให้มันส้ม
เฮ้มันส้มเอามันกัดแล้วมันก็ตายเสื้อมันก็ส้ม
โอ้มัน
แล้วก็ไปคั้นบอกแบบนี้นะไอ้สุด ไปคั้นจนแบบว่าคือมันเป็นเนื้อขาวพี่น้องเอ้ยเป็นแต่แซ่บเด้อเด้อสิเฮ็ด สิเอาโอ๊ยตายตาย
ใช่ที่ร้านหาย
โอ้มีหมดไข่
ไข่หลายกว่า
อยู่ทงไฮทงหน้ามานี่นะ สิพาทุกคนมาเลาะถง กิน ต้มป่ากับก้อยป่า เยอะห้ามบ่ หมูเป็ด ไก่หลายพี่น้องเอ้ย หลายแห่งอะไรนะ งามอะไรเนาะ
เราต้มบอนให้หมูทุกคน
สบายออกมาก็อยู่หน้าก็มีแล้วเรียบร้อยแล้ว
นี่ ต้มจนเปื่อยหมดแล้วเนาะ
อืมมีผักโบ
เอาบอนเฮ้ยเลยไปไปชมกับอันนะวะไปชมกับห่ำวะ
อันนี้ผักแพรวอ๋อจะกินซอไก่ได้เนาะ
คันพ่อบอนก็บ่กินได้หมูนะ
เมื่อคืนนี้ด้วยสาวไก่
ฮะ
ดาวเมื่อคืนนี้ด้วย
เออ เอาใจแบบคนแบบบ่เปิงห่ำปานใดเนาะ
เยอะมาบ่ทัน หอมอะไรนะพี่น้องผักแพรวนะป๊าดหอม
คันตาสิเกลือท่อห่ำมันมันเปิงห่ำผสมมันนี่ก็ใส่ห่ำมันก็ได้
ทางนี้กินซุปหน่อไม้เอ้าบัดนี้เยอะเข้าบ่เลยนะเลย
หมูเจ้าน่ะจะโต
ที่เราก็เยอะวะผักโบกเอาบ่ ซอยผักกันเด้อทุกคน
ไก่ดำกินบ่ ห้ามไปเมื่อไรได้ป่านี่นะ ใส่สมุนไพรก่อน นี่ สมุนไพรได้นี่ได้
อารมณ์ดีเลย
โอ้หอมเลยเนาะ นี่ใส่ตามรางก็ได้บ่เป็นหยัง เอา ใส่ชำนี้แหละพอดีใส่ลายนี่จังน้อย
บาสเด้ทั้งเฮ็ดทั้งกิน
พอดีโหบ่ได้จักพอดี
คนเบิ่งสองร้อยป่าอยู่เมื่อกี้นี่ก็แบตดับ โอ้น้ำใสอะไรนะ น้ำกลิ่นได้นี่นะทุกคน เป็นแต่เย็นอะไรเนาะสิได้จอกได้ซะ
น้ำบาดาล เด้
คั้นแล้วแล้วก็สามารถต้นต่อเนาะ ห่างก็ห่างเนี่ยวะเฮ้ย ไฟปัดปี
แบบนี้แล้วทางใหญ่ทางน้อยมันสลับตี
เอ็ดมันหลายโพด
ใช่อันมันอ่ะ
ได้ต่ออยู่ตีนจ้า สิเอาปลาไปปิ้งเนาะพี่น้อง ปิ้งปลา
สีกัน เอ๊ะ
ปลาเกลือนะพี่น้องแล้วเราก็เอาไปปิ้ง เตาว่างไหมจ๊ะ ต้มขี้ปลาบ่ นี่ทุกคนไฟมันขอให้โพดบ่ทันใจวัยรุ่นอยากเข้าเลย แซ่บบ่ มาเลยได้เขาป่า
ตอนตะบิ๊กตอนตะบิ๊กนั่น
ตัวตะบินปิ้ง
ใส่ปีงบางงามนึง
อืมยับไป
แกะอะไร
ใส่ปีงบางงามนึงมันเอาขึ้นมาแล้วเบิ่งสภาพก็บ่ได้
โอ้โห
เฮ็ดจังคือพอนี่
เป็นแต่แซ่บแท้
ถึงบ่ต้มมันน่ะ
เอาอันนี้นะบ่ได้เสื้อมาเพชรบ่เฮาน่ะบ่จักแต่
วัยรุ่นไม่ใช่ของเควส
หั่นได้
จำโลก ไข่ได้ป่า
นี่
อืม
เรื่องป่า
ก้อยวะ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเลยเด้อบัดนี้
ก็เอาปลาใหญ่ กว้างไปกว้างไปโยมบ่เห็นปลาใหญ่บาดนี้
อืม
ปลาน้อยก็ปิด
ว่าอย่าเอาว่าน้อยติ
อืม
มันขึ้นตอนเดือน
แม่เสือบ่ได้กินซ้ำนะมื้อนี้นะ
มันขึ้นตอนเดือนหกเดือนเจ็ดฝนตกไหม พี่ตึกจะลงเหรอ
กินกันบ่
อืม ไม่ตึกมันปล่อยเป็ดไปกันนังเบิ้งเป็ดกินนะ
อืม
ปลาน้อยนี่ เขาก็เหลือเฮ้ยพ้นเด้ มีว่าฉันเป็นใช่ไหม เนาะเด็กก็เหลือไปจึก มันคือก็ อืม
โลกครับเดียว
อืมกินมาเลย มันก็ไม่ได้คอยซื้อก็เลยได้นี่จะจับเอา
อืม
ตุกสิบท่าน
ห้อยไปเลยโอ้ยห้อย
มาแบบไหนจ้ะ
อืมกลาง
เห็นห่อ
ปลาดิบ
เพื่อนแนวหัว ต่อเดียวเลยแหละ
ใบเพิ่นนะนะ
เอาสุดติ้ว
ใบมะส้มติ้ว
หูมันนำทางเศร้า เราเห็นปลาแล้วฮะสวยน้อง
อืม
อืม
พอได้เอ้ยไปเอาปะ
โยปลาเป็นมันก็
อันนี้นะแจ่วขี้ปลาบ่
เป็นแต่จะอ่อนเลย เป็นแต่จะอ่อนแต่ปลายนอนเลย
นี่อันเดียวนี่นะ
บ่ขึ้นมาซื้อได้เถอะ
เดี๋ยวพี่ปลามันทำไปคู่เลย
มีสิบโมง
อ้าม อืม
คิดจะย่ามากกับนะคือที่คู่ปลามือกับนะ
เออ โอ้โหแดด
อ้าวมาชั่วโมง มาปิดยังไม่ก้อย
เต็มแล้ว
แซ่บบ่ไอ้สุดเทนะ
อืม ครับ
บ่ได้ล้อกินเต้มายามเลยก็มีใจสุดเทศ
เอาไอ้ชุนเฮ็ดกินแซ่บ
ไอ้เจ๊ให้กินแซ่บ
รอกิน
อืมอหลีได้เรานะตั้งดูอหลีนะ
เฮ็ดเป็นเมื่อนะ
น้องก็เป็นเบามือ
ไอ้สุดนะ
แต่แต่เยอะมาดูอหลีและน้องน้องก็คือว่า
นากินก็เป็นเฮ็ดกินก็เป็นนี่
คนบ้านนอก
บ้านนอก
บ่และเราเป็นทหาร
ก้อยกับบ้านนอกคือเดียวเฮ็ดยังบ่เป็น เป็นแต่กิน
บ้านนอก
ตกแดงโดนกอง
เออ
มันแห้งยาวๆ
เป็นทหารบ่
เคยไป หึ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วนะทุกคนหลังจากกินข้าวแล้วสิมาเบิ่งอายแหย่ไข่มดส้ม ว่าสิได้บ่ แบบนึงเด้อ เยอะข้าวแห้งเมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าจนบ่ายสามโมงแล้วเนาะ